พร้อมะพร้อมโอเคมาฟังให้เดฟฟังให้หมด <Okay. S 2> ในสิ่งที่กูจะพูด <Okay. S 2> ตอนนี้เราเหลืออยูสี่คนกระสุนมี44โลฟาดงซัมบี้ไปสามแยกจะเจออาคารสถานท,ที่นั่นมีทั้งอาหารและยาเพราะงั้นขอให้พวกเราสู้สเดี๋ยวกูนำตามด้วยไอ <Okay. S 2> ้เจ้งไอ้ดิวไอ้โดโอเคตอนมึงยิงมึงเล็งที่หวัวกันเล็งที่คอ ยิงทีละนัดไม่ใช่ประทัดยิงโรแล้วปืนจะไม่ต่อถ้าใครโดนกัดหรือว่าจะโดนนับมึงไม่ต้องช่วยนะมึงไม่ต้องรอมาเอเด้งยิงหน้าไอเดียวด้านข้างตรงนั้นมีห้างจึบๆปังไปไอเด้งยิงหน้าไอเดียวด้านข้างล้มไม่เป็นท่าเฮ้ยเด้งโดนกัดเฮ้ยเด้งโดนกัดเอาเว้นชิบหายชิบหายแล้วไงสัดน ที่คอโดนกัดลากมันเข้ามาไม่เงยไม่งอนหัดมันคงไม่ไหวมันคงไม่ไหวทำไมดูดีเลือแม่งไหลอย่างหนักคงไม่ไหวเฮ้ยมึงต้องไหวครับขอทางมันไกลจัดดง สสงเียผมไม่มีเวลาไอแดงพวกพี่ไปต่อกันนะผมคงจนเป็นยาไอแดงบอกลูกเมียผมทีต้องบอกวิต้องสัญญาเออสัญญาทุกคำนะพี่ให้ครบขอร้องวิต้องสัญญาสัญญาฝากบอกว่าสรังให้เยอพอกูใช่ป่ยอนโอยับียนน่ะนะหนอนมูนนั่นสียก็ดึงกว่าอ l l the w o r l ช่นเดือนฮันนีมมวันฮัจญานอับดอนอิบยอนโอ้มานาคิดเธออยากหรืโอเคเธอคะรังให้สารังให้ยอะยาบ้าปะวะ แต่พี่สัญญามันแล้วนะแฟนมันเป็นคนเกาหลีแล้ววะซอมบี้ตามมาเป็นโฟงแล้วนะรดบไปเร็วก่อนหายยะนาไปเอาลูกปืนมันมาทุกนัดพี่เราต้องไปต่อแล้วนะโอเคทุกคนเตรียมพร้อมกันนะฟังให้เดฟังให้มาในสิ่งที่กูจะโพตอนนี้เราเลืออยู่สามคนกระสุนมียี่สิบสองลูกฟาดองซอมบี้ไปอีกหนึ่งแดงกันเจออาคารสถานที่นั่งมีทังอาหารและยาเพอเงินขอให้พวกเราโสดมาไอโดยิงหน้า มีห้างไอโดียยิงหน้าไอเดิวด้านข้างตล้มไม่เป็นท่าไอเดิวโดนกัดไอเดีวโดนกัดเอาเวนชิบหายชิบหายแล้วไอสัตว์โดนกัดทิ่คอที่คอโดนกัดลากมันเข้ามาไอเดียวก็อ่อนหัดมันคงไม่ไหวมันคงไม่ไหวทำไมไดูเดิเลือดไหลยังหนักผมคงไม่ไหวเฮ้ยมึงต้องไปที่ครับคนทางมันไกลจัดไอเดียวขอสังเสียไอเดียวผมไม่มีเวลาโอ้ย พวกพี่ไปต่อกันนะผมคงจนปัญญาอีกแล้ววะบอกพ่อแม่ผมทีต้องบอกพี่ต้องสัญญานัญ,ญา ต้องบอกทุกคำนะพี่ให้ครบพี่ต้องสัญญาสัญฝากบอกบิดามา,ดานดาหนูไม่เคยที่จะคิดที่จะเป็นอักตันยูแต่ว่าทัศนคติก็อาจจะผิดแต่ปกติหนูจำไม่จาแค่วันพ่อวันแม่กับวันครูแต่ว่าการที่หนูไม่จำแต่หนูก็ทําก็กไม่ได้แปลว่าหนูไม่รักก็ยังให้แม่มาลองไปใจฟังดูตอนนี้กำลังจะตายนะเสียดา,ายโอไมลโอไมลวันนั้นแม่จะไปดูน้องแต่ไม่ได้พาไปบางเฉ่งบ้าปะวะแต่พี่สัญญามมนแล้วนะเชื่อก็รู้แต่บ้าปะวะซัมบีทามาเป็นโฟงแล้วนะรีไปเร็วก่อนหายยนะไปเอาลูกปืนมันมาาทุกนัี่เรต้องไป เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวไม่แต่กูที่อยู่กับโกมีแต่โกมีแต่กูก็มีแต่กกที่อยากก็อยากบวกกันจะหนีแล้วคนจะโซก็มีแต่กกที่อยู่กับโกมีแต่เตอรมีแต่โกมีแต่กูที่อยู่กับโกเชื่อกูนี้เชื่กูนี้เชื่ไม่เอาแล้วไม่เอาเช่อกูนี้เช่อกูนี้โชคชะตากูไม่เดาเชื่อมาข้างหน้ามาข้างหลังเชยร์มากันไม่เบาเฮ้ยเชือโดนกัดแล้วเราเดี๋ยวมึงจะดอนมึงจะดอนกัดโกเดี๋ยวมึงจะดนเดี๋ยวมึงจะดอนมึงจะดอนกัดขึ้นกูเดี๋ยวมึง กลายเป็นซอมบี้เดี๋ยวมึงจะกูดับเครื่องชนถึงตอนนี้ไม่มีอาวุธดันในกระเป๋ามีมีดโกนกูทรัพยัพย์ทรัพชึกชึกเป็นสิ่งที่แรงมีดกดทัพย์ทรัพจะลึกลึกและจิ้มแทงโอ้ยโดนกูฉับฉับมึงตัวใหญ่ต้องโดนแรงแรงรับกูสาบเป็นซอมบี้ทำไมเลือดยากเป็นสีแดงเขี่ยวลึกขึ้นหน้ากูไม่ยอมโดนไล่แกเป็นอะไรฉันวนักจะเป็นมิอสนกบ้าเขี้ยวลึกข้นหน้ากูจะไม่ยอมโดนไล่กทำไมต้องโดนไล่ข้าแต่เพิ่งหายสี เหลือแต่โกออเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวไม่แต่ ทำมันเข้ามามันเข้ามา